วัวตัวเมียออกลูกมาเป็นตัวเมีย อยู่มาไม่นานออกลูกออกหลานมาเป็นตัวเมีย อันนี้ชุดนี้ของอนวยครับกำลังเช็คครับ
ครับ
อ่ะแม่ลูกนะครับนี่เป็นแม่ลูก เนาะรู้ราคายัง
ดูแล้วดู
รู้แล้วครับนี่เป็นราคาที่ขายไปแล้วนะครับมีห้าห้าคู่ครับ ห้าคู่แม่ลูกครับ เอาแม่นี้เอาแม่แก้วนี่
สองหมื่นสอง
ลูกตัวไหน ลูกตัวไหน
ลูกตัวตัวผู้
ลูกเป็นตัวผู้ครับแม่นี้ครับสองหมื่นสองพันครับขายแล้วครับ ความสูงของแม่เขา เมตรห้าครับ เมตรห้าเซนนะครับแม่ครับ อ่าดูลูกเป็นตัวผู้ตัวนี้ครับ นี่สองหมื่นสองพันนะครับขายแล้วครับ
สามแม่เลยโอ้
หนึ่งนี่นะสามแม่นี่
อ่า
นี่
ใช่
แล้วแม่ไหนอีก
แม่นุ้ย
นะ สองหมื่นสองพัน
สามแม่
อ่าแม่ละสองหมื่นสองพันนะครับ นี่ครับแม่นี้ลูกตัวไหนอ่ะ
ลูกอยู่ที่
ลูกอยู่ข้างหลังไงเดี๋ยวไปดูลูกข้างหลังก็ได้ เดี๋ยวค่อยไปดูก็ได้เอา
อืมลูกตัวแดงๆเลย
เอาเอาเอา แล้วแม่นี้ลูกมันตัวไหนครับ
แม่นี้ลูกตัวนี้
แม่ตัวนี้นะครับให้ลูกเป็นตัวนี้ใช่ไหม
ใช่
นี่ลูกตัวเมียนะครับ เท่าไหร่ครับ
ไม่คอยบอกทางไหนวะพี่ สองหมื่นสี่
สองหมื่นสี่พันครับแม่ลูกสองหมื่นสี่พัน อ่าแล้วแม่นี้ก็ ให้ลูกเป็นตัวนี้ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับลูกตัวผู้โต
ลูกตัวผู้ตัวโตครับสองหมื่นเท่าไหร่ นะสามหมื่นกว่า สามหมื่นเท่าไหร่ครับ อ่าเดี๋ยวดูนะครับแม่สามหมื่นกว่านะครับให้ลูกเป็นตัวหน้าโพตัวนี้นะครับ
เบอร์เก้า
สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยครับแม่นี้ครับแม่ลูกครับ สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยครับ สูงเมตรสิบนะครับแม่สูงเมตรสิบครับ สามหมื่นพันห้า อ่าแล้วแม่เมื่อกี้เนี่ยสองหมื่นสองเนี่ยลูกเล็กเนี่ยครับ แม่นี้สองหมื่นสองพันครับ ห้าแม่ห้าแม่ลูกนะครับ มีสองหมื่นสองพัน สองหมื่นสี่พันแล้วก็สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยครับ โอเคครับผม อ่าดูหนึ่งชุดไปแล้วนะครับชุดแม่ลูกครับของอนวยครับ มามาดูข้างหลังครับ
บวกโครง
ข้างหลังนี่เป็นวัวโครงครับไปเข้าขุนครับกี่ตัวไหนขวัญ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง สามสิบสี่สิบห้าหกสิบเจ็ดตัว
สิบเจ็ดตัวไปขุนครับ
ตัวละหมื่นห้า
หมื่นห้าพันบาทถ้วน ใช่ไหม
ใช่
อ้าวโหสวยครับสวยครับ สดๆนะครับเมตรสิบห้าครับ เมตรสิบห้าครับ นี่นะครับเป็นวัวไปเข้าขุนครับ
ลูกวัวขายแล้วนะ
ลูกวัวแบบนี้เท่าไรตัวผู้อ่ะตัวผู้
หมื่นสามบุรีรัมย์
หมื่นสาม
ตัวนี้หมื่นสามพันไปบุรีรัมย์ครับ
นั่นตัวนี้ลูกตัวดำอ่ะ
ตัวนี้ลูกตัวดำเมื่อกี้นะสองหมื่นสองครับ
สองหมื่นสอง
ตัวนี้ลูกตัวดำนะครับตัวนี้หมื่นสามพันไปบุรีรัมย์ครับ ส่วนสูงไม่ถึงหนึ่งเมตรนะครับ อ่าดูนี่หมื่นห้าพันครับ นี่หมื่นห้าพันนะครับ เอาอะไรจะเอาอะไร เราไม่เดินลุหลังแล้ว เอาข้างหลังไปดีเลยเออ สิบเจ็ดตัวหนึ่งหมื่นห้าพันไปเข้าขุนนะครับ ของอำนวยนะครับพี่น้อง ในห้อยนั้นนี่มากี่ตัว
ครับนี่มาประมาณ
สามสิบแปด สามสิบแปดที่ลงเท่าไหร่
สองสิบแปด ห้าสิบ
ไปไล่ไปไล่มาเนี่ยครับหมื่นห้าพัน
ประมาณร้อยร้อยยี่สิบกว่าตัวครับ
ร้อยยี่สิบกว่าตัวครับอำนวยเอามาครับขายไปแล้วกี่ตัว
ขายแล้วประมาณ
มีสิบเจ็ด
<laughs>
ห้า
เอาขายไปหลายแล้วแหละนี่นี่ขายยัง
ประมาณ
เกือบห้าสิบได้ไหม
ตัวนี้ขายแล้วครับนายกสมหมื่นห้า
หมื่นห้าพันตัวผู้
ตัวเมียครับ
ตัวเมียหมื่นห้า
งอ งอเม็ดเม็ดเล็ก
เม็ดเท่าไหร่เนี่ยอย่างเงี้ย
ประมาณเมตร เม็ดสิบได้ไหม
ไม่ถึงว่าเนี่ยวัดให้ดูเลยครับตัวนี้ขายไปหมื่นห้านะครับ
น่าจะ
เออ เมตรห้าเซนครับเมตรห้าเซนตัวนี้เมตรห้าเซนนะครับหนึ่งหมื่นห้าพัน
ห้าพันขายแล้ว
ขายแล้วครับอ่าแล้วมีตัวไหนอีกครับในห้อย พวกนี้ขายยังพวกนี้
ยังครับ
พวกนี้ยังเหลืออยู่นี่นี่คือยังเหลืออยู่ใช่ไหม
งอโคงครับ ครับงอโคงตัวละหมื่นสี่ห้าร้อยครับนี่
หมื่นสี่ห้าร้อยมีกี่ตัวครับไปดู
มีประมาณ สี่สิบห้าตัวครับ
คัดได้ครับตัวละหมื่นสี่ห้าร้อยมาคัดเอาครับ
คัดได้ คัดได้แยกได้ตัวเดียวเราก็ขายครับ
หัวโคง ลูกวัวเนี่ย
ลูกวัวยังไม่ได้ขายครับมีหลายราคาแปดพัน
โอ้โหโอ้โหหลายราคานะครับ
เจ็ดพันแปดพัน
อืม
หมื่นสองมีสี่ตัวครับตัวผู้
ราคาตั้งแต่เจ็ดพันขึ้นไปเนาะ
ใช่
เจ็ดพันแปดพันถึงหมื่นกว่าๆครับ
ครับ หมื่นสอง
ยังไงหมื่นสอง แบบไหนดูตัวอย่างเอ่อตัวผู้นะครับตัวผู้ราคาจะสูงกว่านะครับ แบบนี้เท่าไหร่
แบบนี้ประมาณอยู่ที่เก้าพันครับ
อ๋อเก้าพัน อ่าแบบนี้เก้าพัน นะครับดูตัวอย่างครับ นี่ยังอยู่นะครับของอนวลยังอยู่นะครับ
อย่างเยอะครับ แบบนี้วัวสาว
โอ้โห นี่วัวนางวัวสาว
วัวสาวหมื่นห้าห้าร้อย
หมื่นห้าพัน
ครับ
โอ้โห เอาดูครับ ไปไปย้ายคอก
ย้ายข้อ
<laughs> นี่
เละหน่อย
<laughs>
เปิดแล้วเอาตัวนี้ไป
นั่นขายยัง
ยัง ตรงโตครับ เออ
เอาไป
ปิดก่อนปิด
อ่ะมาอีกหนึ่งข้อครับ อ่ะตัวนี้เท่าไรแบบนี้มีลูกไหม
ตัวนี้ไม่มีครับ
ตัวนี้เท่าไรครับ
ตัวนี้ลายละสิบหกห้าร้อยครับ
หมื่นหกพันห้าร้อยคือราคาร้องครับ
ครับมีสิบกว่าตัว
มีสิบกว่า
แบบนี้มีสองหมื่นสองห้าร้อย
แบบนี้สองหมื่นสองพันห้าร้อยครับ ราคาร้องนะครับ
อืม
อ๋อดูเอาครับ ฮัลโหลครับ ครับพี่ พี่ทูลพี่ทูล พี่ทูลลำพูน ครับผม ครับครับ
เดี๋ยว ถอยแล้วมาก่อน ตัวนี้ไม่ได้ขายหัวหัวท้องหัวท้อง
อ๋อ ดูตัวอย่าง ตัวนี้ท้องไหมรับประกันไหม
รับประกันครับ
ท้องมีกี่ตัวหัวท้องอ่ะ
สิบแปด สิบแปดห้าร้อยครับตัวนี้
มีกี่ตัว
มีเหลือตัวอยู่ตัวเดียวมั้งเนี่ย
อ่าตัวนี้สิบแปดห้าร้อยราคาร้องครับท้องแน่ๆครับ
รับประกันท้อง
รับประกันว่าท้องเลยครับเพราะเขาสีมันสดเนาะ โอ้โหหนังตึงๆครับนี่ครับ เอาคัดได้ครับโอ้โห
ได้
อ่า
นี่แหละรายละสิบหกห้าร้อย
สิบหกห้าร้อยครับ ตัวละสิบหกห้าร้อยครับวัวสาว
เขาให้ตัวสิบหกขายไม่ได้
<laughs> ตัวละหมื่นหกขายไม่ได้ครับ เอาดูครับแบบเล็กๆเนี่ย
เล็ก
เนี่ย
นี่ ตัวนี้หมื่นพันครับ
หมื่นพันครับตัวผู้ครับ
ครับ นี่ บุรีรัมย์
เดี๋ยวถ่ายตอนขึ้นอีกที
เอาไปเข้าเรื่อง
โอ้โหชุดเล็กเนี่ยแล้วเนี่ยแบบนี้เล็กๆเนี่ย
รายนี้จะส่งให้ดูตัวละเจ็ดพันห้าครับ
ที่ นี่นี่นี่มีแยกให้ดูนะครับ
ชัยภูมิ ครับนี่
แยกมาแล้วก็ในห้อยก็จะถ่ายรูปส่งไลน์ส่งวิดีโอครับ
ครับชัยภูมิราคาอยู่ที่เจ็ดพันห้า
ตัวละเจ็ดพันห้าร้อยบาทครับ
ตัว
แบบนี้ครับตัวเมีย ตัวผู้ก็มี
ผู้มีตัวนึงครับ
ตัวผู้หนึ่งครับ นี่ครับ จัดเป็นชุดๆให้เลยครับถ้าใครสั่งก็ จัดเป็นชุดให้แล้วก็ถ่ายวิดีโอส่งให้ดูครับ
ก็ก่อนก็ส่ง
อ๋อ เจ็ดพันห้าร้อยบาทอ่ะไปถึงชุดนี้บ้าง เฮ้ย
เดี๋ยวแป๊บ
เดี๋ยวเอาตัวหมื่นห้าขึ้นรถ
เอาลงไป อิ่มแล้วครับเดี๋ยวมา
อ่ะตัวนี้จะขึ้นรถแล้วครับหมื่นห้าครับ เอาไงวะเนี่ย โยกไปไง
ขั้นตอน
โอ้มามา
อันนี้ แบบเป็นนี่
โอเค
อ่ะอีกหนึ่งข้อครับ
ปิดตัว
นี่เป็นงัวอะไรนะฮะ
นี่เป็นวัวโครง
วัวโครง
ไซโต
ขยับรอยขึ้นมาครับตัวโตครับ ตัวละ
เดี๋ยวแป๊บนึง
โอ้ วันนี้มีหลายรุ่นเลยครับ
นี่นี่ตัวผู้ยังไม่ได้ขายครับเนี่ย
นี่ตัวผู้ราคา
หมื่นสามพันห้าครับ
หมื่นสามพันห้าร้อยครับตัวผู้ครับลุกไปแล้วนะครับ
นี่หรือจะเอาแม่ลูกก็ได้
ตัวนี้ แม่ลูกก็มีไหนแม่ลูกอ่ะ
นี่นี่ลูกนี้
อ๋อเป็นแม่ลูกกัน
แม่ลูก
แม่ลูกร้องเท่าไหร่ครับ
สามหมื่นสองห้าร้อยครับ
สามหมื่นสองพันห้าร้อยครับแม่ลูกตัวผู้ครับ
ครับ
นี่แม่ลูกปะเนี่ยมีลูกไหม
ตัวนี้เป็นขายเป็นวัวโครงครับ
ขายแล้ว
ยัง
ยังราคา
ชุดละสิบหกห้าร้อยที่ว่าสิบกว่าตัวครับชุดนี้
อ๋อขาดได้ ยังไม่ไป สิบหกห้าร้อยนะครับมีสิบกว่าตัวครับเป็นวัวโครงครับ
ขายแล้ว
ตัวไหนขายแล้วอ้าวดูสิ
หัวท้อง
ตัวนี้ท้องครับ
เจ็ดห้าร้อย
เอามาดูวัวท้องกันครับ ท้องแน่ๆครับ
รับประกันครับ
เพราะว่าสดเหลือเกินนี่สิบเจ็ดห้าร้อยครับขายแล้วนะครับ นี่นี่นี่ลุยมาแล้วนี่สิบเจ็ดห้าร้อย โอ้มีเยอะ
นี่จะเป็นวัวนางสาวครับตัวละหมื่น
นี่วัวสาว
หมื่นสี่ห้าร้อย
หมื่นสี่พันห้าร้อยมีกี่ตัวครับ
มีหนึ่งสอง แดงๆนี่ครับ
อ๋อพวกสีแดงๆนะครับนี่นี่นี่
นี่นี่ครับ
อ๋อมีตัวเล็กตัวนี้
จับ นี่
หัวสาวสวยๆครับนี่หมื่นสี่ห้าร้อยราคาร้องนะครับ นี่เอาเข้าชุดแล้วนี่เข้าชุดแล้วนี่นี่
เข้าชุด
นี่ครับนี่ครับโอ้ อ้าวดูนะครับท่านที่สนใจวัวตัวเมีย วัวไทยนี่ของลุงอำนวยครับ ยังอยู่ในตลาดของเรานะครับมาเลือกมาซื้อกันได้เลย
ยังทำการซื้อขายถึงวันพุธ
ถึงวันพุธนะครับนี่ โอ้ โอ้โห
ขึ้นยังวัน ขึ้นแล้วไหม
ขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้ว
โอ้ หลายราคาครับโอ้โหมันเจาะจงไม่ได้หลายชุดหลายขนาดโอเคติดตามด้วยครับผม ของลุงอำนวยนะครับทีมงานแม่สอด เออประชาสัมพันธ์หน่อยอาทิตย์หน้าไม่ขึ้นแล้ว
ที่หน้าหยุดทำการครับ แม่สอด
<laughs> อาทิตย์หน้าแม่สอดนะครับปิดชายแดนครับไปซื้อไม่ได้แล้วครับ
ครับผม
วัวไม่เข้าครับ
แต่วัวเรายังมีอยู่ครับ
แต่วัวยังมีนะครับแต่อาทิตย์หน้าวัวไม่เข้าตลาดแม่สอดแล้วนะครับ ไม่ไปซื้อครับหยุดก่อน ครับสถานการณ์ยังไม่ปกติครับถ้าให้ปกติดีค่อยกลับไปซื้อกันใหม่นะครับ
ควันข้าว ไป
โอเคติดตามด้วยครับผมสวัสดีครับ